ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวงสุราภายในซอยร่วมใจถนนเทพรัตน์ตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อนนั่งดื่มสังสรรค์ด้วยกันก่อนทะเลาะวิวาทเพราะพูดจาไม่เข้าหูใช้มีดฟันหัวอีกฝ่ายมีการแย่งมีดสวนกลับสุดท้ายคือบาดเจ็บทั้งคู่ต่อมาตำรวจสภ.บางพลีพร้อมอาสากู้ภัยตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ1คนคือนายวรวุฒิอายุ 40 ปีมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะเลือดอาบจึงปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุพบขวดสุราที่โต๊ะคราบเลือดหยดเป็นทางเต็มถนนพบมีดดาบยาวตกอยู่ในสภาพเปื้อนเลือดผู้บาดเจ็บบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันหลังเลิกงานมานั่งดื่มสุรากันและเกิดมีปากเสียงตอนแรกแค่ชกต่อยกันแต่อีกฝ่ายพกมีดมาและใช้มีดฟันที่ศีรษะตนเองเมื่อพยายามแย่งมีดทำให้อีกฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือตำรวจจะเข้าสอบปากคำทั้งคู่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ